การดื่มสุราทำให้ผู้ดื่มทำทุกสิ่งอย่างไว ความสามารถในการคลองสติหายไป อย่างไว ตัดสินใจอย่างไว
น้อง เดิมขวดเนี่ย
กลายเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย
น้องพี่ชอบล่ำๆไม่ชอบหล่อๆอย่างพี่อะจ๊ะ
อย่างไว เงินในกระเป๋าก็หายไป อย่างไว เวลาหายไปอย่างไว เย้ย ต้องรีบกลับบ้าน อย่างไว สตาร์ทรถ อย่างไว เหยียบคันเร่ง อย่างไว แล้วก็ถึง อย่าง ช้าอยู่อย่างเดียว รู้สึกตัวช้าไป ดื่มก็อย่าขับ เลิกเหล้า อย่างไว
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
กระบะแหกโค้งชนต้นไม้ทั้งรถทั้งต้นไม้ขาดสองท่อน คนขับกระเด็นออกจากรถบาดเจ็บสาหัสสองราย จังหวัดตราดรับมอบเงินและสิ่งของบริจาครวมน้ำใจชาวตราดช่วยเหลือพี่น้องภาคใต้เป็นวันที่สาม จังหวัดตราดส่งมอบปลากระตักแห้งและปลาทูแห้งพระราชทานให้กับเยาวชนในสี่จังหวัดภาคเหนือตามโครงการต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีน กระบะแหกโค้งชนต้นไม้ทั้งรถทั้งต้นไม้ขาดสองท่อน คนขับกระเด็นออกจากรถบาดเจ็บสาหัสสองราย เวลา ศูนย์นาฬิกาสิบสองนาทีวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ บริเวณโค้งท้ายวังถนนสุขุมวิทตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราด ร้อยตำรวจตรีณัฐพัฒน์ศรีทา ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์ชนต้นไม้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองรายหลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดและรถกู้ชีพโรงพยาบาลตราดและโรงพยาบาลกรุงเทพตราดเดินทางรับผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายอาการสาหัสแขนหักที่กระเด็นออกจากรถโดยมีพลเมืองดีช่วยเหลือขึ้นจากน้ำแล้วชื่อนายประกรณ์ยิสารคุณอายุ สิบแปด ปีอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่หนึ่ง ตำบลหนองสโหนอำเภอเมืองจังหวัดตราดและในรถยนต์กระบะเชฟโรเล็กสีขาวสี่ประตูหมายเลขทะเบียนกค หนึ่ หนึ่งห้าศูนย์สี่ ตราดขาดสองท่อนภายในรถพบคนขับเป็นชายนอนหมดสติอาการสาหัสที่ประจรเต้นอ่อนชื่อนายทักษิณศิรปวุฒิอายุ สิบเก้า ปีอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสาม หมู่ สี่ ตำบลแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดต้องเร่งนำตัวออกจากซากรถยนต์พร้อมทั้งนำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลตราดทั้งสองราย ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นยังไม่ทราบชื่อนอกจากนี้บริเวณจุดเกิดเหตุยังพบต้นไม้ขนาดใหญ่ถูกชนขาดเป็นสองท่อนใต้ต้นไม้พบชิ้นส่วนรถกระบะที่ขาดออกจากตัวรถอยู่ในน้ำเบื้องต้นสันนิษฐานว่าคันที่ประสบเหตุขับมาด้วยความเร็วออกจากตัวเมืองตราดเมื่อมาถึงทางโค้งรถได้เสียหลักแหกโค้งเนื่องจากมีฝนตกลงมาก่อนหน้านี้และสภาพถนนยังไม่แห้งดีจึงเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ จังหวัดตราดรับมอบเงินและสิ่งของบริจาครวมน้ำใจชาวตราดช่วยเหลือพี่น้องภาคใต้เป็นวันที่สาม ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดรับมอบเงินและสิ่งของเพื่อนำไปซับน้ำตาพี่น้องชาวภาคใต้ที่อยู่ระหว่างการผจญกับความทุกข์เดือดร้อนจากอุทกภัยอย่างหนักอยู่ในขณะนี้ขณะที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดสนับสนุนเบื้องต้นเป็นเงินสดถึง หนึ่งแสน บาทที่บริเวณด้านข้างศาลาร้อยปีตราดลำลึกนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานรับมอบสิ่งของและเงินสดรวมน้ำใจชาวตราดสู่พี่น้องภาคใต้โดยมีหน่วยงานราชการจังหวัดตราดไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของสำนักงานจังหวัดตราดในอำเภอเกาะช้างและโรงเรียนในอำเภอเกาะช้างสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตราดและหน่วยงานอีกหลายหน่วยงานตลอดจนประชาชนทุกสาขาอาชีพที่เดินทางมาบริจาคก่อนหน้านี้อีกจำนวนมากร่วมให้การบริจาคเงินและสิ่งของต่างๆอย่างต่อเนื่องทั้งนี้นายวิเชียรทรัพย์เจริญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดได้เดินทางมาสมทบบริจาคเงินสดซับน้ำตาช่วยเหลือพี่น้องชาวภาคใต้ในเบื้องต้นเป็นเงินสดจำนวน หนึ่งแสน บาทด้วยสำหรับการรับบริจาคเงินและสิ่งของชาวตราดรวมน้ำใจสู่พี่น้องชาวภาคใต้นั้นดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาโดยทุกคนทราบและตระหนักดีถึงความทุกข์ทรมานที่พี่น้องชาวภาคใต้กำลังประสบกับอุทกภัยครั้งใหญ่นับสิบจังหวัดได้รับความเดือดร้อนกันอย่างมากนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้ดำริให้มีการจัดตั้งศูนย์รวมใจชาวตราดสู่พี่น้องชาวภาคใต้ขึ้นบริเวณข้างศาลาร้อยปีตราดลำลึกเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งเบาในความทุกข์ยากและเป็นกำลังใจให้กับชาวใต้ทุกคนที่กำลังประสบชะตากรรมที่ไม่คาดคิดและเตรียมตัวไม่ทันในการตั้งรับอุทกภัยในครั้งนี้เปิดรับบริจาคทุกวันครับ จังหวัดตราดส่งมอบปลากระตักแห้งและปลาทูแห้งพระราชทานให้กับเยาวชนในสี่จังหวัดภาคเหนือตามโครงการต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีนนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นผู้แทนชาวตราดส่งมอบปลากระตากแห้งและปลาทูแห้งพระราชทานให้กับพลเรือตรีธนูอยู่สุขีผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพเรือเพื่อนำส่งมอบให้กับสำนักงานโครงการส่วนพระองค์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก่อนนำไปมอบให้กับเยาวชนในสถานศึกษาในพื้นที่ภาคเหนือนายสุรพลอินทรประเสริฐประธานกลุ่มสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลจังหวัดตราดเปิดเผยว่าปลากระตักแห้งจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย กิโลกรัมปลาทูแห้งจำนวน สองหมื่นห้าร้อย กิโลกรัมน้ำปลาจำนวน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ โลกะปิจำนวน ห้าพันสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมปลากระป๋องจำนวน สองหมื่นสามพัน กระป๋องและน้ำพริกปลากระตักจำนวน สองร้อยสามสิบเจ็ด กิโลกรัมซึ่งกลุ่มชาวประมงและกลุ่มสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลจังหวัดตราดร่วมกับกลุ่มชาวประมงจังหวัดสมุทรสาครได้ร่วมกันน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตามโครงการต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีนมาแล้วเป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้กับโครงการส่วนพระองค์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีดำเนินการต่อเพื่อเป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนในพื้นที่จังหวัดตากจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดน่านหรือจังหวัดอื่นๆในภาคเหนือที่ทรงพระราชทานให้ซึ่งเป็นการช่วยลดการเกิดโรคขาดสารไอโอดีนที่มักพบในกลุ่มเยาวชนทางภาคเหนือเนื่องจากปลากระตักเป็นปลาที่มีสารอาหารทั้งโปรตีนแคลเซียมและไอโอดีนสูง
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
จังหวัดตราดดึงเยาวชนในสถานศึกษาร่วมปลูกฝังสำนึกรักสามัคคีและเสริมสร้างความปองดอง นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดโครงการปลูกฝังสำนึกรักสามัคคีและเสริมสร้างความปองดองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งจังหวัดตราดโดยที่ทำการปกครองจังหวัดตราดจัดขึ้นที่ศูนย์เรียนรู้คู่ชุมชนโรงเรียนวัดเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดมีเยาวชนในสถานศึกษา แปด แห่งในพื้นที่จำนวน หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมโครงการผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าการจัดโครงการนี้นับเป็นการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการสร้างความสมานฉันท์ของคนในชาติและฟื้นฟูประชาธิปไตยตามแผนงานส่งเสริมการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการธำรงไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติของกระทรวงมหาดไทยทั้งนี้เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการโดยเฉพาะแกนนำเยาวชนในพื้นที่ได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการมีส่วนร่วมในการปกครองระบอบประชาธิปไตยเป็นการเปิดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อสร้างความสามัคคีความจงรักภักดีในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนได้เรียนรู้หลักการทรงงานและแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทั้งนี้เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการครั้งนี้สามารถที่จะเป็นแกนนำในการขยายผลปลูกฝังความสามัคคีและเสริมสร้างความปองดองในระดับพื้นที่ทั้งในโรงเรียนและครอบครัวชุมชนของตนเองต่อไป สโมสรไลออนตราดอัญเชิญสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนฉบับพระราชทานเล่มที่ สี่สิบ มอบให้กับโรงเรียนในจังหวัดตราดที่หอประชุมโรงเรียนบ้านท่าเรือจ้างนายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีอัญเชิญสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนฉบับพระราชทานเล่มที่ สี่สิบ สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชประสงค์ให้จัดทำขึ้นเพื่อให้คนไทยทุกเพศทุกวัยได้มีโอกาสศึกษาและอ่านเพื่อส่งเสริมความรู้ในเรื่องราวและวิชาการสาขาต่างๆโดยสโมสรไลออนสากลในประเทศไทยได้ให้ความร่วมมือโดยการจัดหาทุนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและได้ปฏิบัติเช่นนี้อย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันโดยสารานุกรมไทยเล่มที่ สี่สิบ ได้จัดพิมพ์เสร็จแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สโมสรไลออนสากลในประเทศไทยอัญเชิญสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนฉบับพระราชทานไปมอบให้กับโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศโดยสโมสรไลออนตราดเป็นสโมสรในสังกัดภาค ส มหนึ่งศูนย์สี่ ได้ร่วมกันทำหน้าที่อันทรงเกียรตินี้ด้วยความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมสนองพระราชปณิธานของพระองค์ท่านเป็นประจำมาตลอดทุกปี สารานุกรมไทยจะเป็นการเสริมสร้างความรู้ในทุกด้านต่อตนเอง พิธีอัญเชิญสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนฉบับพระราชทานเล่มที่ สี่สิบ เพื่อมอบให้กับโรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดตราดและห้องสมุดประชาชนก็รับพระราชทานต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สโมสรโรตารี่ท่าเรือตราดมอบวีลแชร์ให้กับโรงพยาบาลตราดและศูนย์การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติหาดทรายดำและป่าชายเลนเพื่อให้บริการประชาชน นายประธานสุรกิจบวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยนางสมอุษาสุรกิจบวร รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราด นางสศิธรขาวคม นายกสโมสรโรตารี่ท่าเรือตราดและสมาชิกโรตารี่ท่าเรือตราดร่วมกันส่งมอบวีลแชร์จำนวนสองคันให้กับนายแพทย์ธีรพงษ์ตุนาถผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดเพื่อไว้ให้บริการประชาชนที่ใช้บริการจากโรงพยาบาลตราดทั้งผู้ที่เจ็บป่วยผู้พิการรวมทั้งคนชรา นอกจากนี้ทางสโมสรโรตารี่ท่าเรือตราดยังได้มอบรถวีลแชร์อีกจำนวนหนึ่งคันให้กับนายธนิตแสงวิสุทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมและประสานงานเครือข่ายที่หนึ่งเพื่อใช้ให้บริการผู้สูงอายุที่เดินทางมาท่องเที่ยวยังศูนย์การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติหาดทรายดำและป่าชายเลนอำเภอแหลมงอบพร้อมกันนี้สโมสรโรตารี่ท่าเรือตรายังได้มอบข้าวสารอาหารแห้งให้กับชุมชนบ้านแหยมม่อมและพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วย สมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดตราดหารือการจัดการแข่งขันชกมวยไทยศึกมวยไทยภาคตะวันออกประทะมวยไทยภาคตะวันตกเนื่องในวันนักข่าว สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ทำการสมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดตราดนายจกิจแหวบคล้ายหงเลขานุการสมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดตราดเป็นประธานในการประชุมหารือการจัดการแข่งขันชกมวยไทยภาคตะวันออกประทะมวยไทยภาคตะวันตกเนื่องในวันนักข่าว สองพันห้าร้อยหกสิบ วัตถุประสงค์ในการจัดงานเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ในการทำงานด้านปราบปรามยาเสพติดให้กับกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดตราดเพื่อเป็นทุนดำเนินกิจกรรมของสมาคมสื่อสารมวลชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และช่วยเหลือนักมวยไทยในจังหวัดตราดที่ประชุมกำหนดจัดการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ ห้า มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ณ ศูนย์กีฬาในร่มจังหวัดตราดทั้งนี้การจัดการแข่งขันชกมวยไทยดังกล่าว นอกเหนือจากการจัดซื้ออุปกรณ์การทำงานให้กับกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดตราดและจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือนักมวยไทยจังหวัดตราดและกิจกรรมสมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดตราดแล้ว อย่างเพื่อสืบสานตำนานมวยไทยในจังหวัดตราดจากอดีตถึงปัจจุบันและอนาคตของมวยไทยในจังหวัดตราดว่าจะสานต่อในรูปแบบใด โดยทีมงานแสงมรกตเป็นทีมโปรโมเตอร์ ประกบคู่มวยระดับแม่เหล็กจำนวนประมาณ สิบแปด คู่ และจะมีการแถลงรายละเอียดในการจัดศึกมวยไทย ภาคตะวันออกประทะมวยไทยภาคตะวันตกอีกครั้ง